สวัสดีครับวิธีการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับสำหรับ ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง แล้วก็ผู้แทนฝ่ายประกัน ผู้ประกันตนนะครับก็คือจะเป็นการเลือกตั้งของส่วนของประกันสังคมนะครับ ก็คือว่าจะเป็นกรรมการในคณะกรรมการประกันสังคมนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ 2566 นะครับผมแล้วก็คือว่าลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของประกันสังคมโดยตรงนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมีการกำหนดวันเลือกตั้งนะครับ วันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคมนะครับ 2566 ก็คือเป็นช่วงปลายปีนะครับก็คือเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาก็คือ 4 โมงเย็นนั่นเองนะครับผมก็คือณหน่วยงาน ที่มีสิทธิ์ในรายชื่อที่เราลงทะเบียนไว้นะครับผมตรงนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับของในส่วนนี้นะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับผมก็คือว่าตรงส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะสรุปให้นะครับก็คือว่า สำนักงานประกันสังคมนะครับได้กำหนดให้มีการเลือกตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกครับก็คือจะเป็นวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคมนะครับถึงก็คือเวลา 8 โมงถึง 16 นาฬิกานะครับโดยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับก็คือจะเป็น ผู้ประกันตนมาตรา 33 นั่นเองนะครับ 39 นะครับแล้วก็ 40 นะครับผมก็คือแล้วก็นายจ้างด้วยนะครับแล้วก็จะอยู่ใน ที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ แล้วก็ ผู้ประกันตน 1 คนนะครับก็คือว่าสิทธิ์ในการลงคะแนนนะครับก็คือสามารถเลือกผู้แทนนะครับของผู้ประกันตนได้ถึง 7 คนนะครับแล้วก็นายจ้าง 1 คนนะครับก็สามารถลงคะแนนเสียงครับผู้แทนฝ่ายนายจ้างได้ 7 คนเช่นกันนะครับตรงนะครับผม ตรงนี้ก็ คือว่า ในส่วนนี้ก็จะเป็นกระบอกเสียงแทนเรานะครับเป็นการเลือก ผู้แทนเข้าไปนะครับแล้วก็ส่วนวิธีการลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าลงทะเบียนกันยังไงนะครับผม การลงทะเบียนนะครับก็คลิกมาที่ หน้าเว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับกดเข้ามานะครับผม ลำดับต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการให้เข้าสู่ระบบก่อนใช้งานนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเมนูซ้ายครับเป็นผู้ประกันตนครับแล้วก็เมนูขวาสำหรับนายจ้างครับเราเลือกผู้ประกันตนเลยนะครับสำหรับนายจ้างก็เลือกนายจ้างนะครับผมเราคลิกเข้ามาครับ ก็ทั้งส่วนนี้จะลงทะเบียนคล้ายๆกันนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นของผู้ประกันตนนะครับลำดับต่อมานะครับก็คือว่าใส่เลขบัตรประชาชนนะครับชื่อจริงนะครับนามสกุลจริงนะครับแล้วก็เลขหลังบัตรนะครับใส่ถูกต้องครับแล้วก็วันเกิดนะครับเลือกให้ถูกต้องนะครับแล้วก็วันเดือนเกิดแล้วก็ปีเกิดนะครับเสร็จแล้วเราทำการกดเข้าสู่ระบบครับผม เมนูต่อมานะครับจะขึ้นเมนูเกี่ยวกับข้อมูลผู้ใช้สิทธิ์ลงทะเบียนเลือกตั้งนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนามสกุลตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับดอกจันไม่สามารถข้ามได้นะครับเรา ทำการใส่ให้เรียบร้อยนะครับเบอร์มือถือที่ติดต่อได้นะครับทำการใส่ไปด้วยครับแล้วก็เลือกพื้นที่สำหรับการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับตรงนี้ก็เลือกเลยครับจะเป็น กรุงเทพนะครับหรือจะเป็นต่างจังหวัดทำการเลือกให้ถูกต้องนะครับตรงนี้แล้วก็มาดูตัวต่อมาครับด้านขวามือนะครับจะเป็นเขตอำเภอนะครับตรงนี้เราเลือกที่ ใกล้บ้านเรานะครับก็คือในเขตของพื้นที่ที่เราอยู่นั่นเองครับเพื่อ สะดวกในการเลือกตั้งนะครับผมเราทำการเลือกนะครับผมเสร็จแล้วเราทำการกดยืนยันได้เลยครับ เมนูต่อมานะครับเมื่อยืนยันข้อมูลเสร็จนะครับก็จะขึ้นมาหน้าตาสุดท้ายนะครับเป็นข้อมูลการลงทะเบียนของผู้เลือกตั้งนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนามสกุลนะครับเบอร์ติดต่อนะครับแล้วก็พื้นที่ที่สำหรับเราใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ตามที่เราลงไว้นะครับก็จะเป็นอันเสร็จนะครับผมเสร็จแล้วก็ในวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับก็คือว่าเราทำการตรวจผลการลงทะเบียนด้วยเว็บที่มาที่เว็บไซต์ของประกันสังคมโดยตรงนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการลงทะเบียนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับของสำนักงานประกันสังคมนะครับทั้งม.33 39 และ 40 นะครับอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับเอาผู้แทนไปเป็นกระบอกเสียงเรานั่นเองนะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ